ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 31 คน รุ่นที่ 19 เด็กชายวัชกรภูมิประโคน เด็กหญิงแอนนาเบลล่ารักษาป๊อปปะดุก เด็กชายมงคลศรีชัยชนะ เด็กชายณัฐปกรณ์บุญรังสี เด็กหญิงเพ็ญพิชาวิริยะกองเกิด เด็กหญิงณภัสปาประโคน เด็กชายณัชพลชัยประโคน เด็กชายภูมิพิพัฒน์เอกสิน เด็กหญิงสันสนีจันทรสมดี เด็กชายนิรัตน์บุญแสง เด็กหญิงชนาการสร้อยโพ เด็กนายชัยนรงค์แสนดี นายนกรวัฒนราช เด็กชายนรากรสุดโต เด็กชายพัฒนเศรษฐ์ธีรเสถียรโสพล เด็กหญิงปวินรัตน์ศักดิ์หอม เด็กหญิงเขมิสราชาญประโคน เด็กหญิงเบญญารัตนทิพย์ นางสาวทันศินีแท่นสูงเนิน เด็กหญิงณัฐกมลบัณฑิต เด็กชายชิสนุพงษ์วงบุตร เด็กชายพชกรมุ่งใหญ่กลาง เด็กหญิงพิชยภาหัสกัน เด็กชายธรรมสรจันทพรวงศ์ เด็กหญิงกรประภาเลิศประทีปกุล เด็กหญิงแอมิลี่เบลลี่ เด็กชายจิรพัฒน์แอริกโลประโคน เด็กหญิงสุชัญญาเจริญสิริมณี และนางสาววรัญญากุมรำค่ะ